สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกจ่ายครับกล้วยที่
ด้วยครับขอบคุณนะครับ
ที่ท่านใจใจดีนะครับ ผมจากคุณชิรวัตรรัศวัสดิ์นะครับ ผม ที่ท่านได้ทำบุญ ในวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ ผม ตอนนี้ก็ ควานคันก็ได้มาเอากล้วยแล้วนะครับ ผมนี่
ครับขอบคุณมากๆนะคร
คันั
บ
ของพลายเป๊ปซี่นะครับผม
ครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม
ตอนนี้ก็เจ้ากองไหนเนาะ ฮะ
เดี๋ยวเลือกก่อนครับเอากองไหนครับ
ขึ้นแล้วแหละกล่องนั้นแหละ
เอากองนี้ครับ
ของนี้ครับ เมื่อกี้ผมมีเลือกจะผิดกันนะครับเพราะเลือกกล้วยนี่ครับ คุยกันเมื่อกี้นะครับ ผม ตอนนี้ได้กองแล้วนะครับ กองนี้นะครับผม
เอาทุกคน
ก็จะเอาไปกี่กองครับ
ว่าจะเอาไปให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม
ครับ ให้หนุ่มสุรินทร์นะครับ เป็นสองกองนะครับ
ครับ
ผม
หันมา
ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณ ชิรสวัสดิ์มากๆเลยนะครับ ผมที่รักเอ็นดูครอบครัวชาวช้าง ทุกๆท่านนะครับ ผมก็ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากครับ ผมที่ท่าน ได้ทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ ในวันที่หนึ่ง มกรานะครับ ผมแต่ ยังไม่ถึงนะครับ ผมแต่ท่านก็บอกว่าให้ ทำไว้ก่อนเลยเพราะว่ายังไงก็ทำบุญเหมือนเก่านะครับ ผมท่านก็เลยให้ผมสั่งกล้วยมาก่อนนะครับ ผม ตอนนี้ก็กำลังแจกจ่ายควานช้างครับ ผม ตอนนี้เจ้าของพลายเป๊ปซี่ก็มาก่อนเพื่อนนะครับ ผม
ครับมาก่อนเลยครับ
ครับ พี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ อันนี้ไปสองกองเนาะไปสองกองเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็ คอยดูต่อไปว่าเชือกไหนจะมาอีกนะครับ ผม ครับ ตอนนี้ก็ควาน มูนะครับเจ้าของพลายมาอีกแล้วก็เอาไปให้ทองใบด้วยใช่ไหมครับ
ทองใบนะครับ เอาทองใบไปด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสองเชือกครับไปสองเชือกครับสองกองนะครับ
ครับผมของของทองใบและก็ของมาเหล็กด้วยนะครับ
ผมนี่
ผม
ครับผม
อันนี้ของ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 ใครฝากมาครับผม
ของคุณอชิรสวัสดิ์ครับผม
อ่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมที่เห็นใจพวกชาวช้างนะครับ ที่ สงสารชาวช้างนะครับ ผม
ครับ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณมากๆขอให้ร่ำรวยนะครับผม
ครับผม
ขอให้มีเงินทองเยอะๆจะได้ช่วยเหลือชาวช้างนะครับ
ครับผมครับตอนนี้ก็ควานก็ได้มาเอาแล้วนะครับ ผม
ครับครับครับผม
สองกองนะครับ ผมวันนี้ของนาเอกแล้วก็ทองใบนะครับ ผม
ทองใบก็ตกมันมาเหล็กก็ตกมันหมดแล้วครับ
โอ้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันแล้วดูดขายไม่ได้ครับถ้าดูดขายได้คงจะรวยอยู่
รวยแล้วรวยแล้ว โอ้ ครับแต่บ่อน้ำมันนี่ขายไม่ได้เนาะ
<laughs>
ครับผม
ทองใบก็ตกหนักแล้วเอาไปดูแล้วบ่ฟันเลย
ไปดูแล้วครับไปดูกันครับ
อ๋อ
ครับผม
ทองใบก็ออกข้างหนึ่งแล้ว
อะไรครับ ตกมันอะไรครับ
ตกมันน้ำมันบ่มีครับผม
ทางตกมันเหรอ
ครับผม
ครับ นี่ก็
ครับผม
ขวัญไม้ครับเจ้าของพลายสีทับไทยครับก็
สวัสดีครับ
ครับผม
มาเอากล้วยครับผมเอากองไหนครับ
ผมเอาล้างเพื่อนก็ได้
โอ้หลังเพื่อนเหรอ
ครับให้เขามาไกลเขาเอาก่อน
ฮะ
อ๋อครับผม
เราอยู่ใกล้ๆเรา ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีที่
ตาบอก
ให้กล้วยน้องช้างนะครับผม
ครับ ในวันคล้ายวันเกิดของท่านครับวันที่หนึ่ง
ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมั่นตั้งใจปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากครับ
ตาแต่จิ๊บ เออจางจิ๊บ
ครับเดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะยืมนอนอ่อนแล้วจิ๊บ
ดูต่อไปครับเชียงไหนมากครับผม
นะครับ
นี่ควานสมัยก็ได้มาเอากล้วยครับเพื่อให้ครับ ช้างพลายแก้วกิน
ก็ขอขอบคุณคุณ คุณหมอ
คุณอาชิรสวัสดิ์นะครับผม
ธีรสวัสดิ์
ครับผม
ก็ขอให้คุณแม่
ครับ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขอบคุณครับสาธุครับผม
ครับผม ครับผม ตอนนี้ควานช้างก็ได้เที่ยวกันมาเอาเรื่อยๆครับผมเพราะว่าบางคน
ครับ เอาอันไหนครับ
แล้วแต่จะครับเลือกเอาเลยครับผม
เอานี่ดีกว่าครับ
ครับผม ก็จะทยอยมาเป็นช่วงเป็นช่วงครับผมบางคนก็ติดภารกิจนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผม
ก็ให้บารมีช้างให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนครับผม
ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเชียงไหนมาก็คอยดูครับติดตามว่าควานเชียงไหนมาบ้างครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้ก็พ่อมหาทองคำครับผม ได้มาเอากล้วยไปให้พลายทองคำกินแล้วนะครับผมนี่
ครับสวัสดีครับวันนี้มาเอากล้วย
ครับผม
ที เอฟ ซี ส่งมากับควานเลนนะครับ
ครับผม
แบ่งว่าแบ่งให้ช้างนะครับ
เอฟซี ครับ
เห็นส่งข่าวไป
เอากองไหนครับนี่จะกองไหน
เอากองไหนก็ได้ครับไม่เลือกครับ
อ๋อครับ
กองไหนก็เหมือนกันหมดครับ
ครับผมปิดตาปิดตาเลยนะครับเบือจูนเลยนะครับ <laughs> โอ้ครับดีมากเลยครับผม
ครับ กลัวครับกลัว ยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ใจดีส่งกล้วยมาให้ชาวช้างของเรานะครับยังไงก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมันมีอะไรจะตอบแทนครับนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็มา เกือบจะครบทุกคนแล้วนะครับผมเหลือในควานเล็กแล้วก็ท่านเพียเมานะครับผม
โอ้พี่เมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับไม่ต้องรีบครับ
ครับเพียเมา มาทีหลังนะครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ขนกล้วยขึ้นรถแล้วนะครับผม
เอาไว้นานไม่ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมันจะหมดก่อนครับ
ครับผม <laughs> นี่ควานเล็กก็ได้มาเอากล้วยแล้วครับผมนี่
ตัวนี้เขาอะไรเขาตัวนี้
อ่า
ของของนี่ของแถมแม่นบ่
ครับ ทำให้พลายแซมสันควันเมืองกินนะครับผม
ครับอันนี้ อุ้ยให้ลูกช้างครับ
เอากองไหนตรงไหนกองไหนแน่นอนนี่
กองนี้ครับ
เอากองนี้บ่เปลี่ยนใจไหมนะครับผมนี่
กล่องนี้ครับเพราะว่า
เมื่อกี้บอกว่าจะเอากองนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนใจเอากองนี้ครับ
มีคนช่วยหลายคนนะครับ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนใจ
หลายใจครับ
หลายใจ
ไม่เพราะ
หลายใจ
คนหลายใจ
ว่า
บ่ หลายใจ
ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาเอาตรงนี้ปั๊บ ข้างในเขาจะเข้าไปเอายาก
อ๋อ
อย่างนี้ก็เกรงใจเขา
เลยเอาข้างในใช่ไหม
เอาข้างในเพราะเรามีคนช่วยเยอะ
อ๋อครับผม
ครับผม
ดีมากดีมากครับ
ใช่เป็นคนธรรมดานะครับ เป็นลูกผู้ใหญ่
ครับลูกผู้ใหญ่
โอ้ยอะไรมันขึ้นหน่อยเถอะอาจารย์ลงไปยัง
เอาอีกแล้ว
นี่มันขึ้นลายเถอะวะ
เอาไปเป็นยังเอาลงไหม
เปลี่ยนใหม่
ลงเอาลงเอาลงเอาลง
สองจิตสองใจครับ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าช้างเรามีเยอะครับ
อ๋อครับ
ลงลง
ก็แบ่งกันกินครับต้องแบ่งกันกินครับ
ถ้าอยากได้หลายก็เก่านะคนลงแล้วคนขึ้นอีกได้สองเที่ยวเลย
เออเออ เอา อ๋อขนใส่รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อยแล้วร้อยเรียบ
มีอะไรจะขอบคุณ เอฟ ซี บ้างครับผม
อย่าเพิ่งครับยังไม่เสร็จครับ
โอ้ยังไม่เสร็จอ๋อครับอ๋อครับ
ครับ เสร็จแล้วถึงจะขอบคุณครับ
ครับผมอ่าครับ
<laughs> หยอกเล่นนะครับ
ครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่าสำหรับกล้วยนะครับที่ให้กับซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เราก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับ นอกจากคำว่าคำอวยพรนะครับ ก็ปีใหม่จะมาถึงแล้วนะครับ อะไรที่ไม่ดีในปีนี้ก็ขอให้ทิ้งไปนะครับ ต้อนรับปีใหม่ขอให้มีเจอเจอเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
นี้ควานช้างทุกเชือกก็ได้มาเอากล้วยนะครับผม ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ได้ทำบุญในวันเกิดของท่านนะครับ เกือบครบทุกท่านแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ท่านผู้ใหญ่เหมานะครับผมที่ติดภารกิจนะครับ แล้วก็ควานไม้นะครับผม ควานไม้ก็บอกว่ามาเอาทีหลังครับผมตอนเพราะว่า บ้านของควานไม้ก็อยู่ติด กันกับบ้านผมนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่สองท่าน เท่านั้นเองนะครับผม ตอนนี้ได้ มาเอาเกือบครบทุกคนแล้วครับผมส่วนของพ่อใหญ่ก็อยู่ตรงนู้นครับของพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย ของพ่อใหญ่ครับ เก็บไปเรียบร้อยนะครับผม ครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เอาดินมา ไว้ให้พ่อใหญ่นอนด้วยนะครับผมเนี่ย เพราะว่าที่ของพ่อใหญ่ครับไม่เสมอกันนะครับผมก็เลยเอาดินมาเทให้พ่อใหญ่ใหม่นะครับ นี่ครับ มีที่นอนสาม กองนะครับผมนี่ โอ้พ่อใหญ่จะได้ที่ได้ที่นอนใหม่แล้วนะครับผมนี่ สองที่เลยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ต้องขอขอบพระคุณท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมคุณอาชีรัตน์สวัสดิ์มากๆครับผมที่ มีจิตใจเมตตาต่อครอบครัว เราชาวช้างครับผม ที่ท่านได้ทำบุญ ในวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับผม ในวัน ที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับผม ผมก็ขออวยพรให้ท่านนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับ รวยแล้วรวยอีกครับรวยแบบไม่มีเหตุผลไม่มีกำหนดนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ อย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ